ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
คุณเหมือนจะเคารพวิถีเก่า แต่ก็ยึดถือวิถีใหม่ไปพร้อมๆกัน
เราจะทำยังไงให้ยุคนี้เนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนเราทำได้ ผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนแต่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วมันจะมั่งคั่งขึ้นมายังไงอ่ะ
ผู้ปลูกจะต้องเป็นผู้ขายด้วยอยู่ตรงไหนเนี่ยโลกโซเชียลมันพร้อมจะไปพิสูจน์ความจริง บนแผ่นดินคุณ
ใช้เคมีใช้ตามคนอื่นครับที่เขาแนะนำมาผมไม่ได้ทำอาชีพอย่างอื่นเลยนอกจากทำสวนท้อ หมดอะไรตายอยากแล้ว พอดีมีเพื่อนรุ่นพี่นะครับแกให้ไปดูที่บ้านแกผมเห็นแล้วผมจึงตะลึงเลยโอ้โหสวนเขาได้ผลผลิตมาก เริ่มอยากจะมีอย่างเขาบ้างอยากให้มีผลผลิตแบบเขาบ้าง หลอกแฟนไปครับพอแฟนผมเห็นนะครับตะลึง แฟนบอกโอ้เขาทำได้ไงเขาใช้ปุ๋ยอะไร จากที่ผมไม่เคยอยากจะมาเลย ไม่เคยอยากพาใครมาดูเลยเพราะว่าอาย แต่หลังจากนั้นพอมาใช้ตัดอีกครั้งหนึ่งได้เพิ่มมาเป็น300กิโลแล้ว300กิโลกว่า ครั้งต่อไปผมว่าต้องได้มากกว่า300ขึ้นแน่นอนหลักตันนี่คงไม่หนีผมไปไหนแน่ ผมชัยสิทธิ์เคยใหญ่ เกษตรกรทำสวนปาล์มครับ
ต้นปาล์มหลายร้อยต้น ยืนตระหง่านท้าลมแดดในฤดูร้อน บนพื้นที่กว่า 5 ไร่ ของนายชาญชัยสิทธิ์เครือใหญ่หรือแจ้ ชาวบ้านตำบลปากพูนจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งแต่เดิมสวนปาล์มแห่งนี้เป็นของพ่อตาที่ได้มอบไว้ให้เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ก่อนจะลาจากโลกนี้ไปอย่างสงบ แต่ด้วยดินที่เสื่อมสภาพและขาดการดูแลมาอย่างยาวนานทำให้ต้นปาล์มที่พ่อตาทิ้งไว้หยุดการเจริญเติบโต
ก็พอดีแฟนโทรมาบอกว่าพ่อตาเสียชีวิตแล้วไม่มีคนทำสวนปาล์มให้ลงมาทำสวนปาล์มได้แล้ว เพราะว่าพ่อตาปลูกไว้ให้แล้วเป็นมรดกของแฟนผมเขาให้ผมทำต่อ ช่วงนั้นผมทำงานอยู่สี่มุมเมืองครับ ทำโรงงานพลาสติกก็เลยลาออกจากงานมาเลยแล้วก็มาทำสวนปาล์ม ตอนอยู่อ่างทอง ผมทำแต่นานะครับบ้านผมมีแต่นา นากับนา
ไม่ว่าพี่แจ้จะดูแลอย่างไร ปาล์มก็ไม่มีท่าทีจะให้ผลผลิตที่ดีกับเขาแม้แต่น้อย ความท้อแท้ทำให้เขาเคยคิดจะตัดสวนปาล์มแห่งนี้ทิ้ง และปลูกพืชชนิดอื่นทดแทน แต่ภรรยาของเขาได้ห้ามเอาไว้ เพราะอยากจะสืบเท้าตามผู้เป็นพ่อ
หญ้าสูงมากน่ากลัวมากเลย ไม่กล้าลงครับ ที่ของผมนี่มีตรงนี้ที่บริเวณที่สวนผมเนี่ยมีประมาณ5ไร่ครึ่ง 2,000 กว่าเกือบ 3,000 นะครับค่าตัดหญ้าแต่ละครั้ง พอตัดหญ้าเสร็จซื้อปุ๋ยมาใส่ ช่วงแรกๆปุ๋ยก็ราคา กระสอบละ600 กว่าบาท พออยู่มาได้6เดือนเพิ่มมาเป็น900อยู่มาอีก6เดือนเพิ่มมาเป็น 1,200 มาอีก3เดือนเป็น 1,400 สู้ไม่ไหวปวดขมับเลยครับ ถ้าจะปล่อยทิ้งเลยคือจะทิ้งแล้วไม่สนใจแล้ว ว่าจะไม่เอาแล้วไปหางานที่อื่นทำดีกว่าส่วนนี้ทิ้งไปก่อนเลย
จริงอยู่ที่สวนปาล์มของเขาและภรรยาตั้งอยู่ในสภาพอากาศร้อนชื้นเหมาะแก่การเพาะปลูก แต่ก่อนหน้านี้ค่านิยมการใช้สารเคมีถูกใช้อย่างหนักหน่วง สภาพดินที่เคยร่วนซุยกลับแข็งกระด้างไม่อุ้มน้ำ และแม้ว่าจะมีฝนตกชุกเพียงใด แต่เมื่อดินไม่ซับน้ำไว้ ก็ไม่สามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่เกษตรกรรมได้
ท้อแล้วคือไม่เอาแล้วเพราะเราก็ไม่เคยทำอะไรที่หนักหนาขนาดนี้ด้วยคือลงแรงแต่เราไม่ ได้ทุนคืน ผมไม่ได้ทำอาชีพอย่างอื่นเลยนอกจากทำสวนท้อ หมดอะไรตายอยากแล้ว ใช้เคมีใช้ตามคนอื่นครับที่เขาแนะนำมาเพราะเราไม่มีความรู้เลยเพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ใหม่ เราสงสัยว่า ทำไมสวนเราถึงไม่ได้ผลผลิตถึงไม่ได้ก็เลยไปหาเพื่อน หลายๆคนผมต้องออกไปหาคนอื่นคนนี้มั่งคนนี้มั่งคนนู้นแนะนำดีมาก็ว่าใช้ยี่ห้อนั้นดีผมก็ตามเพื่อนไปใช้ตกลงก็ไม่ได้ผลไปหาคนอีกคนนึงใช้ยี่ห้อนี้ดีผมก็ตามซื้อตามก็ไม่ได้ผลอีก
เขาได้เดินผ่านสวนของเพื่อนบ้านที่ปลูกต้นปาล์มเพียงน้อยนิด สภาพของสวนปาล์มของเพื่อนบ้านมันดูจะแตกต่างกับสวนของพวกเขา เพราะใบของต้นปาล์มเขียวขจีและให้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก เขาไม่รอช้าที่จะเข้าไปถามถึงเคล็ดลับในการดูแลสวนจากเพื่อนบ้าน ก่อนจะได้รับคำตอบว่ามันคือการดูแลรักษาดินด้วยแนวทางเกษตรดินดี
พอดีมีเพื่อนรุ่นพี่นะครับแกให้ไปดูที่บ้านแกไปดูที่สวนแกก่อน พอไปดูที่สวนแกแล้วครับผมเห็นแล้วผมจึงตะลึงเลยโอ้โหสวนเขาปลูกที่หลังผมตั้ง 6-7 ปีแต่ของเขาอะ ได้ผลผลิตมากของผมปลูกตั้ง 8-9 ปีแล้ว ผลผลิตยังได้ไม่กี่ตันแต่ของเขาได้เป็นตันแล้ว เดือนละ2 ตันไปอย่างต่ำ จากจำนวนแค่ไม่ถึง100แต่ของผม200ฝาต้นอย่างดีสุดก็เต็มที่สุดก็เกือบ2 ตันแค่นั้นเอง
สรรสร้างดินที่ดีปลดหนี้ด้วยไส้เดือนทั่วโลกอยากมาเยือนอยากมาขนกลับไปบอกลาเคมีทอดมีไส้เดื
ทอคิดทอทำนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีใช้แล้วมีไส้ดีทอคิดทอทำทำเพื่อคนไทยชาวสวนนาไรใช้ทอตาคบเพลิงทอคิดทอทำนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีใช้แล้วมีไส้ดีทอคิดทอทำทำเพื่อคนไทยชาวสวนนาไรใช้ทอตาคบเพลิง
อน ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
เริ่มอยากจะมีอย่างเขาบ้างอยากให้มีผลผลิตแบบเขาบ้างหลอกแฟนไปครับพอแฟนผมเห็นนะครับตะลึง แฟนบอกคุณเขาทำได้ไงกลับมาบ้านคุณเอาเท่าไหร่ แฟนผมให้เลย คุณเอาเท่าไหร่แฟนผมให้แล้วตอนนี้
พี่แจ้ทำตามคำแนะนำของเพื่อนบ้านด้วยการนำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้กับสวนปาล์มของเขา เพียง 3 เดือน จากดินที่เคยแข็งกระด้าง ก็มีไส้เดือนกลับมาชอนชัยให้ความร่วนซุย แน่นอนว่านั่นคือสัญญาณของความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะหวนคืนมาอีกครั้ง
ผมจะยกตัวอย่างสวนทุเรียนบนมือถือสวนทุเรียน30ไร่ที่จังหวัดจันทบุรีเขาขายบน Facebook เขา ส่งถึงผู้กินเลย30ไร่ขายหมดได้ยังไง เฮ้ยผมว่าเกษตรกรเนี่ย จะกลายเป็นผู้มั่งคั่งอย่างมั่นคงด้วยนะ ถ้าเกิดทุกคนคิดอย่างนี้เป็น
เกษตรกรแทนที่จะปลูกอย่างเดียวก็ขายให้เป็นซะ พวกเราที่เป็นผู้บริโภคก็จะได้กินของดี อาหารที่ดี
คุณอุดมแนะนำมาบอกผมก็เลยไปดูของคุณอุดมมาแล้วผมก็มาพัฒนาของผมเอง จนเดี๋ยวนี้ ผมยิ้มออกแล้วว่าทางผมเนี่ยมันออกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่ว่าเมื่อก่อนนี้ใช้ปุ๋ยเคมีไปเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยทุกวันนี้ผมก็ไม่อายใครแล้ว จากวันนี้กับตอนที่ผมหว่านนี่ประมาณ3 เดือนฝ่าๆผมเห็นผลแล้วปาล์มผมมีลูกมีทลายให้ผมเห็นผมชื่นใจกับปาล์มผมแล้ว ครับสิ่งสำคัญคือต้องลดต้นทุน เพราะว่าปุ๋ยราคาแพงไปเราก็สู้ไม่ไหวครับ เพราะเศรษฐกิจแบบนี้เราสู้ค่าปุ๋ยไม่ไหวอยู่แล้ว
ทอชตราคบเพลิง คือเกษตรดินดี เกษตรดินดี คือทอชตราคบเพลิง ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ ทอสตราคบเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไส้เดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
อะไรกันเนี่ย
เถ้าแก่ ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
นาเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนบ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร มาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้โห
ทุกแก ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับน้าเน็ก
ทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
น้าเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว ว้าว โอ้
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ทอชตราคบเพลิงคือเกษตรดินดีเกษตรดินดีคือทอชตราคบเพลิงทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
จากวันนี้กับตอนที่ผมหว่านนี่ประมาณ3 เดือนฝ่าๆผมเห็นผลแล้วปาล์มผมมีลูกมีทลายให้ผมเห็นผมชื่นใจกับปาล์มผมแล้วจนเดี๋ยวนี้ ผมยิ้มออกแล้วว่าทางผมเนี่ยมันออกมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ตั้งแต่ผมใช้ทอดมาผมตัดขายครั้งแรกได้100 กิโลแต่หลังจากนั้นพอมาใช้ตัดอีกครั้งหนึ่งได้เพิ่มมาเป็น300 กิโลแล้วหลักตันนี่คงไม่หนีผมไปไหนแน่ ดินที่ดีของผมนี่ผมว่าต้องมีไส้เดือนอยู่แน่นอน มันเหลือเชื่อจริงๆครับ
เช้าสายของวันใหม่ เขาเดินสำรวจสภาพสวนปาล์มของตัวเองท่ามกลางความร่มรื่นของสวนซึ่งมาถึงตอนนี้เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของดินที่มีความร่วนซุยขึ้นในทุกครั้งที่ก้าวเท้าเข้ามาในสวนใบปาล์มเริ่มเขียวและโน้มลงดินขณะที่บางต้นมีผลปาล์มออกมาให้เห็นบ้างปาล์มที่เคยเหี่ยวเฉาขณะนี้ความชุ่มชื้นได้กลับคืนมาสู่สวนปาล์มของเขาแล้ว
ครับสิ่งสำคัญคือต้องลดต้นทุน เพราะว่าปุ๋ยราคาแพงไปเราก็สู้ไม่ไหวนะครับ เพราะเศรษฐกิจแบบนี้เราสู้ค่าปุ๋ยไม่ไหวอยู่แล้ว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
แรกเริ่มก่อนที่ผมจะมาใช้สภาพดินของผมเนี่ย ทั้งแข็งทั้ง ไม่มีขุยไส้เดือนก็ให้ผมเห็นเลย แต่หลังจากที่ผมใช้ไปแล้วเนี่ยขุยไส้เดือนที่สวนผมเนี่ยเต็มไปหมด จนชี้ให้แฟนผมดู เขายังตกใจหรอกมีด้วยเหรอบอกมีสิดูให้ดีดิเต็มไปหมด
ไส้เดือนที่เป็นเสมือนพนักงานพรวนดินจากธรรมชาติกำลังเพิ่มจำนวนพื้นที่สวนปาล์มของครอบครัวนี้ โดยไม่จำเป็นต้องให้พวกเขาต้องใช้แรงงานของตัวเองพรวนดินเลยก็ว่าได้
จากวันนี้กับตอนที่ผมหว่านนี่ประมาณ3 เดือนฝ่าๆผมเห็นผลแล้วปาล์มผมมีลูกมีทลายให้ผมเห็นผมชื่นใจกับปาล์มผมแล้ว
ปาล์มที่มีผลอัดแน่นเต็มทลายก็ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่แสดงให้เห็นว่าเพราะดินที่ดีทำให้ผลผลิตดีตามมา ทลายปาล์มเปล่าที่เหลือปริมาณมากกลายมาเป็นสิ่งที่เขาเลือกในการปรับสภาพดินเพราะทลายนั้นมีประโยชน์ โดยเขาใช้ทลายปาล์มเปล่าเป็นวัสดุคลุมดินเพื่อป้องกันการชะล้างหน้าดินทั้งช่วยลดการสูญเสียความชื้นจากผิวดินและยังเป็นสารอาหารแก่พืชได้อีกด้วย
จากครั้งแรกที่ผมเข้ามาในสวนปาล์มนี้ ผลผลิตก็ไม่ได้ผมมาหดหู่ผมท้อแท้ผมไม่อยากจะทำแล้วคุณอุดมที่แนะนำผมมา เขาบอกว่าประมาณ6 เดือนถึงจะเห็นผลช้าหน่อย แต่ผมว่ามาใช้ดูแล้วไม่ทันถึง6 เดือนด้วยซ้ำครับแค่3 เดือนกว่าๆเนี่ยดูปาล์มผมสิครับ จากที่ผมไม่เคยอยากจะมาเลย ไม่เคยอยากพาใครมาดูเลยเพราะว่าอายมันไม่มีผลผลิตให้เขาเห็นเลย มาเข้ามาแล้วเขาจะถามว่าโอ้ย ได้กี่ตัน พอเราบอกได้แค่หลักร้อยโลเขาก็โอ้โหไม่น้อยจัง เราก็อายเขาแล้ว คุณอุดมแนะนำมาบอก อยากจะให้ทางเนี่ยมันย้อยลงมามันจะได้ไม่หนีบทลายจะได้ทลายจะได้ใหญ่ขึ้น ผมก็เลยไปดูของคุณอุดมมาแล้วผมก็มาพัฒนาของผมเอง จนเดี๋ยวนี้ ผมยิ้มออกแล้วว่าทางผมเนี่ยมันออกมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เมื่อดินดีแน่นอนว่าพืชผลเกษตรก็ต้องดีด้วยทำให้การตัดปาล์มขายครั้งแรกของแจ้ได้น้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัมและห่างกันเพียงแค่ 20 วันก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งที่ 2 ครั้งนี้ได้น้ำหนักถึง 300 กิโลกรัมและคาดว่าหากตัดครั้งต่อไปจะได้น้ำหนักถึง 500-600 กิโลกรัมเลยทีเดียว เนื่องจากปาล์มน้ำมันเป็นพืชยืนต้นที่ปลูกง่าย เจริญเติบโตเร็ว และให้ผลผลิตสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับพืชน้ำมันชนิดอื่นๆ ดังนั้นจึงต้องการธาตุอาหารและน้ำในปริมาณมากเพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น การจัดการธาตุอาหารที่ถูกต้องและเหมาะสม จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการช่วยเพิ่มผลผลิต โดยเฉพาะการใช้ธาตุอาหารด้วยรูปแบบเกษตรดินดี
มาทุกวันครับทีนี้ผมมาทุกวันเลยมาเข้าสวนทุกวันเลยเดินดูทุกวันเลย ปาล์มที่มันน้อยลงคือมันสมบูรณ์แล้วก็ทางปาล์มมีน้ำหนักตั้งแต่ผมใช้ทอดมาผมตัดขายครั้งแรก ได้100 กิโล แต่หลังจากนั้นพอมาใช้ตัดอีกครั้งหนึ่งได้เพิ่มมาเป็น300 กิโลแล้ว300 กิโลกว่า ครั้งต่อไปผมว่าต้องได้มากกว่า300ขึ้นแน่นอนหลักตันนี้คงไม่หนีผมไปไหนแน่
ปาล์ม1ต้นจะมีประมาณ 25-30 ทลาย แต่ถ้าปาล์มมีความสมบูรณ์ดีใน1ทลายจะมีน้ำหนักประมาณ 15-20 กิโลกรัม
จากที่ว่าเมื่อก่อนนี้ใช้ปุ๋ยเคมีไปเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยทุกวันนี้ผมก็ไม่อายใครแล้วอยากพาเพื่อนเข้ามาดูได้เลยบอกของผม ลืมตาอ้าปากได้แล้วถ้าผลผลิตผมแบบนี้ยิ้มได้แล้วแฟนผมดีใจแล้ว
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก่อเกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
แนะนำให้เพื่อนมาดูที่สวนผมได้แล้วจากเมื่อก่อนนี้ผมไม่กล้าให้ใครมาเลย อายเขาครับมีแต่ต้นป่าไม่มีผลผลิตให้เห็น ทุกวันนี้มีคนมาดูครับมีเพื่อนผมก็มาดูอยู่ เข้ามาแล้วเพื่อนตกใจครับเห็นสวนผมปาล์มดกขนาดนี้บอก สวนพี่ไม่ปาล์มดกจัง บอกนี่แหละใช้นี่แหละตอนนี้ ยิ้มขึ้นแล้วล่ะ
ทุกวันนี้แจ้และภรรยาต้องเข้าสวนแทบทุกวันเพื่อมาดูแลต้นปาล์มมรดกที่ผู้เป็นพ่อทิ้งไว้ด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข ซึ่งผืนดินของพ่อตาวันนี้กำลังถูกสานต่อด้วยความขยันของลูกเขยและลูกสาวทำให้สวนปาล์มของพ่อยังคงสามารถเลี้ยงชีพของพวกเขาได้อย่างยั่งยืน
หัวใจของการทำการเกษตรต้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเราต้อง ทำไงให้ดินกลับมาร่วนซุยมี ไส้เดือนมีทั้งไส้เดือนมีทั้งสัตว์นานาชนิดที่ว่าปรับสภาพดินกับเราได้ช่วยเราได้ โดยธรรมชาติ ดินที่ดีของผมนี่ผมว่าต้องมีไส้เดือนอยู่แน่นอน จากที่ผมเดินดูอยู่ทุกวันเห็นแล้วว่าปาล์มสุกเริ่มสุกแล้วผมจะแทงอยู่อีก2 วันข้างหน้านี้ จะตัดขายได้แล้วครับมันเหลือเชื่อจริงๆครับ ดีใจจริงๆสุดยอดมันสุดยอดมากๆเลยเนี่ย
ผมถามตรงๆเลย2ข้อเนี่ยมันใช้ได้จริงใช่ไหมไม่ได้มาโลกสวยไม่ได้มาพูดเอาหล่อๆใช่ไหม
นักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์จ้ะ คุณไปปลูกอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง100 ไร่1,000 ไร่อย่างเมื่อก่อน เอาสัก5 ไร่3 ไร่ที่คุณมีที่ดินเนี่ยไปทำดินให้มันดีมีไส้เดือนซะแล้วคุณก็ไปปลูกอะไรเพราะคุณภาพมันก็จะมาจากธรรมชาตินั่นแหละ และเดี๋ยวคุณก็เล่นไปสิใช้ความเป็นนักเลงคีย์บอร์ดคุณเล่นไปสิ เดี๋ยวโลกมันก็เห็น แล้วโลกเห็นปุ๊บมูลค่าก็คือตังค์อะ
คุณกำลังจะบอกว่า มีภาพความสำเร็จมากมายที่พิสูจน์แนวคิด2ข้อนี้ของคุณให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะๆเลยว่าอย่างนั้น
ถูก วันนี้นะฮะคุณต้องเป็นศิลปิน คนหนึ่งที่กำลังสร้างงานศิลปะนั่นคือการปลูก
ฮะ
และคุณก็ต้องเป็นผู้ขายด้วย
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกัน
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางททบ 5
คุณก็เคยเป็นแบบนั้นคุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม
บ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร
เจ็บปวดที่สุดที่เดินเข้าผืนนาแล้วปลาหมอลอยตายปลาช่อนมันลอยตายปลาดุกไม่เห็นแล้ว ลูกกบลูกออสไม่มีแล้วเจ็บที่สุดในชีวิต